อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ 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 这个价格多少 อัน อัน อัน是个 อัน อัน是个 อัน一个一个叫หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน一个个อัน个อัน นี้ นี้ นี้是这发音นี้的时候下巴拉低低，声音拉低低，压低一点。นี้ นี้ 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 นี้这อันนี้ อันนี้这个อัน是个นี้是这อัน是个นี้是这中文就是这个这个。泰语会把主词放在前面，泰语会把主词放在前面，形容词放在后面。中文这个，泰语就是个这个这，泰语讲个这，中文就是这个这个。อันนี้ อันนี้ อันนี้这个ราคา รา รา又卷舌，รา然后拉长音，รา又卷舌，拉长音，ราคา ราคา ราคา价格ราคา价格ราคา ราคา ราคา价格ราคา ราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่多少เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ไหร่又卷舌เท่าไหร่ เท่าไหร่多少อัน อัน是个 อัน อัน是个 ออะ นอ อัน ออะ นอ อัน ออะ นอ อัน อัน是个 อัน อะ跟นอหนู 上面是อะ，后面是นอหนู，我们会发อัน อัน อัน，然后就看อะ的下面是什么字，我们就把这个字套อัน的音进来，ออันอัน ออันอัน。拼字的时候会拼ออะนออัน ออะนออัน อัน นี้ นี้把音拉长长，把音拉长长，下巴拉低一点。นี้ นี้ นออีนีโทนี้ นออีนีโทนี้ นี้ 这 อันนี้ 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 อัน是短音，นี้是长音。อันนี้ อันนี้ อันนี้ 这个ราคา ราคา价格ราคา รอ รอ要卷舌 รออารา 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 คออาคา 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 ราคา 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 ราคา价格เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่多少เอา前面是 A，后面是 R，念เอา เอา เอา เอา。我们拼字的时候会拼ทอเอาเทาเอกเท่า ทอเอาเทาเอกเท่า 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 ทอเอาเทาเอกเท่า。
หอ รอ ไอ ไหร เอก ไหร่ หอ รอ หอ รอ要同时发音 หอ รอ ไอ ไหร เอก ไหร่ หอ รอ ไอ ไหร เอก ไหร่ เท่าไหร่ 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 多少 เท่าไหร่ คะ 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 这个发音 คะ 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 它是用在一吗？它是拟声问句的结语。คะ คะ 拟声用句的结语，或是拟声称他人的结语。คะ คะ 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 อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ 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 这个คะ是拟声问句的结语。อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ คะ是拟声问句的结语。อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ คุณคะ คุณคะ 当女生称呼陌生人的时候，我们也可以称คุณคะ คุณคะ คุณคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ คุณคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ 这个คะ可以用在问句跟称呼陌生人，是拟声用句的结语。คะ คุณคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ ค่ะ ค่ะ 这个ค่ะ它上面它有一个 e，它会发中文的第四音ค่ะ。女生讲话的尾音ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ，它是用在肯定语。สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ就是用在肯定语。ค่ะ ค่ะ ค่ะ发音是中文的第四音ค่ะ ค่ะ ค่ะ是的，是女生用在肯定的结语，女生用在肯定的结语。ค่ะ ค่ะ ค่ะ คะ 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 它是用在一吗问句的结语，或是二称呼他人。คะ คะ คะ ค่ะ คะ ค่ะ คะ ค่ะ คะ 这两个字它是不同，我们就记，如果上面有一个一的标示，它是发中文第四音。ค่ะ ค่ะ是用在肯定的结语。如果上面它没有音标的，它是用在一吗或是二称呼他人的结语。คะ คะ คะ ค่ะ คะ ค่ะ คะ 这两个音都是女生用的，都是女生用的。如果男生用，男生会用ครับ ครับ ครับ这个ครับ因为它有 r，所以我们要卷舌。ครับ ครับ ครับ是男生讲话的尾音，没有分，是在肯定语或是问句，都是共用的。ครับ ครับ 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 สวัสดีครับ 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 คะ คะ คะ女生问句的结语或是女生称他人的结语。คะ คะ คออะคะ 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 คะ ค่ะ ค่ะ是的，女生讲话的尾音，女生讲话的尾音，ค่ะ ค่ะ คออะคะเอกค่ะ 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 ค่ะ ครับ ครับ คอรอ คอรอ它要同时发音，คอรอ同时发音，所以要卷舌。คอรออะบอครับ有บอ在后面，我们发音的时候嘴巴要合起来。ครับ ครับ ครับ คอรออะบอครับ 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 ครับ ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้这个 อันนี้这个 ราคา ราคา价格 เท่าไหร่ เท่าไหร่多少ครับ ครับ男生讲话的结语 อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ这个价格多少ครับ ครับ是男生讲话的结语 อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ这个价格多少อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ女生可以用คะคะ女生问句的时候用คะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ这个价格多少อันนี้ราคา65บาทค่ะ อันนี้这个ราคา价格65 65 65บาท บาท บาท是泰铢ค่ะค่ะ女生讲话的结语ค่ะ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 是女生讲话的结语อันนี้ราคา ราคา ราคา65บาทค่ะ อันนี้ราคา65บาทค่ะ อันนี้ราคา65บาทค่ะ这个价格65铢อันนี้ราคา65บาทค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ这个价格多少อันนี้ราคา350บาทค่ะ อันนี้ราคา350บาทค่ะ这个价格350铢这个是泰国钱100 100 100 100 บาท 100 บาท 这个是泰国拉玛九的旧的钱，旧版的钱。这个现在泰国拉玛10的国王是新钞的300 100 200 300 300 50 บาท 50 บาท 这个是泰国50铢的纸钞50 บาท 这个是旧版拉玛九的旧版，这个是新的拉玛10的新版。可是通常这个旧版跟新版都可以用。อันนี้ราคา350 บาทค่ะ 这个价格350铢。อันนี้ราคา350 บาทค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ是女生讲话的结语，男生就用ครับ ครับ อันนี้ราคา350 บาท ครับ อันนี้ราคา350 บาทครับ อันนี้ราคา865 บาทค่ะ อันนี้ราคา865 บาทค่ะ 这个价格800 800 65 บาท 65 65 บาท是铢 865 บาท 865 铢 865 บาทค่ะ อันนี้ราคา865 บาทค่ะ 这个价格865铢。这个是泰国500，这个是新钞，这个是泰国拉玛10，这个是新钞。500块的纸钞500 บาท 500 บาท 500 บาท 500。这个是100 100旧的纸钞，แบงก์เก่า แบงก์เก่า 这个是แบงก์ใหม่ แบงก์ใหม่ 新钞新钞是แบงก์ใหม่ แบงก์ใหม่。这个是泰国的20铢20 บาท 20 บาท 这个是旧版的纸钞，แบงก์เก่า แบงก์เก่า แบงก์เก่า แบงก์เก่า是旧版的纸钞，แบงก์เก่า旧版的纸钞。
แบงก์ใหม่ แบงก์ใหม่是新版的纸钞。แบงก์ใหม่这个是拉玛10新钞的新钞。แบงก์ใหม่ แบงก์ใหม่这个是10块10铢的硬币เหรียญ10บาทเหรียญ10บาทเหรียญ10บาทเหรียญ它是用在硬币เหรียญ10บาท这个是黎明寺这个是黎明寺วัดอรุณวัดอรุณ黎明寺这个是拉玛九拉玛九的也是10块的10铢的硬币，它是正面跟反面。เหรียญ10บาทเหรียญ10บาท这个是5铢的硬币เหรียญ5เหรียญ5เหรียญ5这个是1块钱的1块钱的就是1บาท1บาท1บาท这个是正反面，正反面。这个是泰国的皇宫，皇宫跟玉佛，这边的是玉佛，玉佛寺的玉佛寺的图。เหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญบาท1块钱通常我们会叫เหรียญบาทหนึ่ง可以省略掉，เหรียญ它就是硬币，เหรียญบาท这个是泰国的硬币，它是0.5，0.5跟0.25的硬币。เหรียญ50สตางค์เหรียญ50สตางค์0.5块还不到1块。เหรียญ25สตางค์เหรียญ25สตางค์25สตางค์它是2.25สตางค์这个是泰国人都在泰国都会用到。อันนี้ราคา865บาทค่ะ อันนี้ราคา865บาทค่ะ这个价格865铢。อันนี้ราคา865บาทครับ อันนี้ราคา865บาทครับ อันนี้ราคา865บาทครับ ค่ะ跟ครับ ค่ะ跟ครับ ค่ะ是女生讲话肯定语的结语。ครับ是男生讲话的结语。男生没有分肯定语或是问句，都是共用。อันนี้ราคา865บาทครับ 泰语句子练习 อันนี้这个เท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ 我们也可以这样问 อันนี้这个多少 อันนี้เท่าไหร่ครับ 也可以直接问เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ 这个是女生问句的结语คะ 女生也可以问เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่คะ 当我们要问什么的，譬如我们要问ราคา比较明确的要问ราคา要问价格，我们就把ราคา放在อันนี้跟เท่าไหร่的中间。当我们问อันนี้เท่าไหร่，有的时候我们可以问其他的，不一定是价格。可是如果我们要只想明确的要问是价格多少，我们就放ราคา进来。อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ如果是男生问就问อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ 这个价格多少？我们也可以把อันนี้改成我们要问的东西，例如มือถือ มือถือ มือ是手，ถือ是手携带，มือถือ它就是手机，มือถือ手机，มือถือ手机，ราคา价格เท่าไหร่多少มือถือราคาเท่าไหร่ครับ มือถือราคาเท่าไหร่ครับ手机价格多少？女生就问มือถือราคาเท่าไหร่คะ มือถือราคาเท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ มือถือราคาเท่าไหร่ครับ。